สวัสดีค่ะ หมอเนม fammedz นะคะ item หนึ่งนะคะ ที่ใครกำลังจะใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อยากดูอยากได้เครื่องมอนิเตอร์หรือเครื่องแบบดูแลร่างกายอะไรสักอย่างสองอย่างเนี่ยหมอขอแนะนำสอง item นี้ไม่ได้มาขายของนะคะ แต่จะบอกว่าสอง item นี้นะคะ จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นมีแบบว่าผลกระทบกับชีวิตสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆนะคะ อันแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในการซื้อของพวกนี้เนาะจะให้ซื้อสิ่งแรกเลยคืออันนี้นะคะ ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักเนาะเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยอยากแนะนำวิธีในการซื้อก็เอ่อส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ ราคาก็ไม่ถึงพันเนาะบางบางที่ก็ห้าร้อย หนึ่งพันนะคะนี่แล้วแต่ความชอบเลย แต่ว่าอยากให้เป็นแบบเบอร์เป็นเป็นตัวเลขดิจิตอลเนาะเพราะว่าง่ายต่อแบบการดูนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนาะถ้าเป็นเข็มเนี่ยเขาก็จะเล็งลำบากใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยต้องขึ้นไปยืนมันถึงจะขึ้น มันก็คือจะขึ้นเป็นดิจิตอลขึ้นมาเลยนะคะ อ่ามันก็จะขึ้นเป็นดิจิตอลขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่ง แล้วก็ตัวเลขเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้สามารถที่จะดูได้ว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ วิธีเลือกถัดมานะคะ ก็คือพื้นผิวของมันเนาะอันนี้จะเห็นว่าพื้นผิวของมันเนี่ยจะค่อนข้างแบบสากๆนะคะ บางอันเนี่ยมันเป็นแบบลื่นๆเนาะก็อาจจะทำให้เราลื่นลื่นได้ตอนเหยียบนะคะ หรือว่าเท้าเราเปียกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือดีมากเลยว่ามันเป็นอืมคล้ายๆแบบอันนี้อาจจะยังไม่เห็น texture ชัดเจนมากแต่ว่ามันคล้ายๆกับครกอะค่ะครกหินน่ะมันจะสากๆประมาณนั้นเนาะก็ซึ่งดีมากทำให้เรารู้สึกเออสบายเท้าขึ้น เท้ามันอยู่บนเครื่องแบบรู้สึกมั่นคงขึ้นแล้วก็จะไม่ลื่นนะคะ ก็เป็นสองเทคนิคในการเลือกเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะเออมันจะมีแบบยี่ห้อแพงๆที่แบบจะวัดแบบมวลกล้ามเนื้อมวลแฟตนะคะ มวลน้ำอะไรอย่างงี้ได้อันนั้นก็จะแพงขึ้นเนาะแต่จริงๆแล้วหมอคิดว่าแค่แบบเออตัวเลขแค่ว่าชั่งน้ำหนักเราน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยก็พอบอกเราได้มากๆแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราน้ำหนักลดเนี่ยก็ดีเนาะถ้าเราตั้งใจลด แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจลดเนี่ยสามกิโลในสามเดือนแปลว่าเราเริ่มมีความผิดปกติแล้วนะคะ ต้องไปหาคุณหมอเนาะว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็การที่น้ำหนักขึ้นบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าเราอ้วนอย่างเดียวนะคะ จะต้องดูด้วยว่าไอ้ความอ้วนของเรามีน้ำมีนวลของเราเนี่ยเราเกิดจากการบวมหรือเปล่านะคะ ตื่นมามีตาบวมปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะเป็นเลือดขาบวมเหล่านี้นะคะ หรือว่านอนเอ่อนอนราบไม่ได้ต้องนอนหมอนสูง มีกลางคืนลุกขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาแบบหายใจหอบเหนื่อย สิ่งเหล่านี้นะคะไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยสามารถช่วยเราในการมอนิเตอร์หรือควบคุมได้นะคะ ก็ item ที่สองก็เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้านะคะ ลองทายดูกันนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ